ภูเก็ต นาวาโท ศักรินทร์ ซื่อสงวน ผู้บัญชาการพันสอ 22 พร้อมกำลังพลยังคงเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมา นาวาโท ศักรินทร์ ซื่อสงวน ผู้บัญชาการพันสอ 22 นำกำลังพลและยานพาหนะของหน่วยออกทำกิจกรรมจิตอาสา และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ร่วมกับสันนิบาตเทศบาลจังหวัดภูเก็ต โดยมีเทศบาลตำบลราไวย์เป็นผู้แทนในการช่วยขนย้ายและลำเลียงน้ำดื่มที่ได้รับมอบจากจังหวัดพังงาไปให้กับอบต.เทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เมืองเก่า ทั้งนี้นาวาโท ศักรินทร์ ซื่อสงวน ผู้บัญชาการพันสอ 22 พร้อมกำลังพลและยานพาหนะของหน่วยยังคงเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม รวมเป็นเวลา 5 วันแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอย่างต่อเนื่องและจะดูแลจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่สภาวะปกติ News24 นิตยาแสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน